สวัสดีครับ ผมสปิซ่านะครับคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้กลับมาเจอกัน วันอาทิตย์ที่ 25 ธันวาคมนะครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลพระเอกหลักยังคงอยู่ที่ลีกรองนะครับมีลงสนามกันหลายลีกนะครับในส่วนของบทวิเคราะห์วันนี้ครับ1คู่ผมจะโฟกัสไปที่ฟุตบอลโปรลีกสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับเป็นการเจอกันระหว่างชาบาบอันอารีเปิดบ้านพบกับบานิยาสปัจจุบันชาบาบอันอารีรั้งอยู่จ่าฝูงนะครับด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมไม่มีวี่แววแผ่วลงนะครับตั้งแต่ที่ได้กุนซือเรโอนาโดชาดิมเข้ามาทำทีมผลงานยอดเยี่ยมติดลมบนนะครับเกมลุกดุดันหวังผลได้และเกมรับพอไปคว้าเจสันเดนาเยอร์เข้ามายิ่งทำให้เกมรับมีความเหนียวแน่นครบเครื่องมากขึ้นนะครับวันนี้ครับได้เล่นในบ้านนะครับเจอกับทางบานิยาสนะครับซึ่งเกรดบอลศักยภาพไม่ได้เป็นรองเยอะนะครับและสถิติเก่ายามเจอกันถือว่าพอฟัดพอเหวี่ยงกันนะครับแต่ถ้าเจอกันชั่วโมงนี้ผมมองนะครับว่าทางเจ้าถิ่นภายใต้การคุมทีมของชาดิมเนี่ยมีความครบเครื่องแน่นอนมากกว่าและก็เล่นต่อหน้ากองเชียร์ด้วยโจทย์คู่นี้ครับเปิดมาให้ที่ชาบาบอันอารีครับเป็นต่อที่1เมตรครับผมแนะเชียร์ทางเจ้าถิ่นนะครับเชื่อว่าจะไม่พลาด3แต้มและมีโอกาสเฮเต็มด้วยการเบียดเอาชนะยิงขาดได้เชียร์บอลต่อเชียร์ทางชาบาบอันอารีนะครับในคู่นี้ขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ